สวัสดีครับสวัสดีมันอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผมมื้อนี้เราจะมากินปลาครับ อยู่หน้าลูกพี่เพิ่นแล้วก็อยู่ไกลๆวิโรจน์พาเพลินพร้อมครับผม นี่ก่อนจะเอ็ดอันอื่นก็ใส่อันนี้ก่อนเลยครับ เอาปลาไปครับ ลงจุดอย่างเดียว ยังบ่อยากลงน้ำครับ เวลาไปเอาแหเขาจังลง
มันจะเป็นลุมปลาอยู่หั่นล่ะ
เขาจะ เขาจะเอาอันนี้ลงก่อนครับผม ไปเลย โอ้รีบรีบรีบลงพุ่นนะอุ้ยได้การ
นี่นี่นี่
เฮ้ยบ่เป็นหยังเขามีหลายอันอยู่นะเขามีหลายอันอยู่ลงได้อีกนี่วะ
เจ็บ
เอ้ยได้การเขาลงสองอันนะครับผู้ใดร้องเพลงบักๆออกมาเนาะบัดนี้
เดี๋ยวจังซี่ถ้าเจ็บ
หงไผ่นี่หงไผ่นี่นู่นวีทีมเด่นนี่นี่โอ้โอ้โอ้
พี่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 
เอ้ามึงปีนท้องฉัน <laughs> ปีนท้องเอาไปรับไปรับบักโม่มาละทางนั้นหาบักโม่อยู่ป่ามา
จอดแล้วไปใส่หา
ฮะ
ไป
อยู่หันเอาก็เอาลงไปเสื้อคือมันจะดูดอยู่
เขาก็เอาอันนี้
ปลาแล้วซุน
เอานี่ใส่ก่อน
สิอยู่ไปทางใดบัดนี้
ฮะอยู่หันมันถึงบ่เป็นตอันนั้นบ่ อยู่เจนั้นแหล้วรถสิลงไปได้บ่เดี๋ยวลงมาลงไปเจพี่บ่
เป็นอันตรายเว้ย
ฮะ
สั้น
อยู่นี่ปลาบ่อนดีขนาดวะมือครับเดี๋ยวเราจะพา
เนาะอันตรายเลย
โยนอันนี้ลงไปครับโยนไปนี่ปตีลังกาปีนทองอยู่
ไปได้ก็กลาง
หามองตั้งเครื่องบ่
มาถึงงมปลาเหมือนเหมือนดึงรถขึ้นโอ้
<laughs> วืบสวยตัวนั้นปีนทองตัวนั้น
ลงไปเอาขึ้น
จะลงเอาเหียอยู่นี่
เอาตึ้งลงไปล่ะ
ตึกแล้วเรียบร้อยปลาคอไงกลุ่มอยู่ข้างใน
โอ้โอ้คืนนี้มันแพทย์มากหนักจังเลย
ไปก่อนบัดลงนี่เหียก่อน
เอาลงไปน้ำตะอันนี้
คือได้เล่นตุ่มจะเท่า
กูจะเผามักไว้อยู่หันหลังอยู่ข้างใน
ใส่สากหน่อยใส่บัตร
กลางคืนก่อน
ฮะ
บอกให้เราให้นั้นก็ รูปเขาแห่ไปหรอ
ถ้าบอกคอตึมตามตึมตามอยู่แน่นเลยเป็นยังไง
กินได้อยู่บ่ล่ะ
ฮะ
โอ้หมอ
จับจับ ไปดีกว่า
ว่า ว่าจะไหนบ่แขว รู้หามันหรือบ่
พาน้ำคือเย็นนะวะ ว่านห้อนๆเขาพากันมาที่มาดู
อืม เพิ่งเช็ดหมด สู้
อยู่ที่อย่างนี้เสน่ห์มันบอก อืม ตาจะสู้มาอยู่บ่
บ่
เอ้า
ได้ตัวเนาะป่าได้เหเนาะ
เอาได้เคยได้จับละการแต่มีแต่เสียเอาบาทนี่มันนี่ มันท่านซึ้งๆ ผมนึกว่าปี
ไพ่แล้วคุณ ไพ่แล้วคุณ
เฮ้ยโง่เลย
นี่คือกูว่า
ไพ่อย่างไรไพ่ต่อหรือไพ่อย่างไร
เอาใหม่
หัว ตัวนั้นก็เก็บย่างคักนั่นนะ ผมก็คืองวกมายุบน้องกสิบ่ทัน พวกนั้น บ้าน นกลงกินน้ำ เต็มเผาเนี้ย โอ้ได้การได้การ
ว้าว
ดังไฟตาดังไฟ
เป็นอยู่เป็นอยู่
โอ้ได้คนปลาดุกบ่
ปลาดุก
โอ้
นี่แต่ปลาดุกทั้งนั้นเลยเหรอ
เออ
ในการอยู่ในการอยู่
มาได้บ่ ที่ต้มปุ่น บริยานอีหยังดอกชื่อฟ้าวเลยแค่นี้ชอบ นาเนี้ยอะไร
เอาไปกินหัว
ฮะ
กินแล้วจังเอาไป
มันคือว่าไม่เชื่อพุ่นน่ะซะ
ใส่พริกกับปลาข้างหลัง
ไว้
ว้าวต้องเชื่อ
ไว้มึงจะไปย้ำกินกูกูให้เลยเด้
ยัง
หมา ว่าง
ไปอยู่
ว่างไว้ไกลสะโพกเลยบ่
นี่ไม่ค่อยได้บาทเดียวนะได้เต้าเลย
เอาเอา ใครอยู่บ่อนนั้น
ง่ายลงลึก
เฮ็ดไว้ปรุงไว้ที่มาเหยียบ
กินอยู่ได้บัด
นี่
หมอพูดเลยบริยานบริยานอีกบริยานขี่รถจอดจิกเลยอ้าว
โอ้
มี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 คนที่เดียวมันเปิด
โอ้ผู้ใดลูกผู้ใดคือคักแท้ตัวเลยเนาะ
นี่ครับนี่ เดิบเดิบครับ เฮายามแหครั้งแรก บันตั้งเครื่องดูดปลาต่อ ตอนนี้กำลังสอดอยู่ กำลังสอดอยู่ดีกีเบิดครับมานำสีเขาต้องมี ไอ้เล็กและไอ้ใหญ่มาด้วยครับผม มาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่ามือนี่ มาดูดปลากันครับ เดิบเดิบแรกเดิบแรก ปลาดุก สามตัวปลาเค็งน้อยตัวหนึ่งครับ เดิบก่อนบางยานนี่มาตาคำตะกาตึกแหงไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเมืองว่ามีสัตว์ไงบ่ถ้ารอชมครับผม